สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม ท่านกำลังหาจอ หาปลา จอหาหมึก จอหากุ้ง หรือจอหาที่อยู่ของปูนะครับ สามารถเข้าไปติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube หรืออื่นได้นะครับ นี่คือเฟซหลักของผมนะครับ ชื่อบังวุฒิภูเก็ต จี พี เอส ตกปลา พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ตามนี้ได้เลยบังวุฒิภูเก็ต จี พี เอส ตกปลากับ Facebook เฟซเพื่อนเต็มกดติดตามแทนเนาะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก เวลาทำงาน แปดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมหยุดงานเนาะและอีกช่องทาง และนี่คือเพจของผมนะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบข้อมูลให้ท่านนะครับ และอีกช่องทาง TikTok นะครับ Bw Phuket หรือท่านพิมพ์เพียงแค่บังวุฒิภูเก็ตก็โอเคแล้ว
บางวุฒิภูเก็ต ไฟฟ้าเข้าถึง
การ sounder มาไหนนอกเหนือจาก Simrad ผมก็จะมีการทำข้อมูลหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางของ Garmin นะครับนี่คือผลมัลติก การประมงกับจอโฮสนะครับซัมยังนะครับ หรือระบบ สาม มิติจริง ๆนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะมีเดี๋ยวผมจะ pan ให้ดูสักนิดนะครับ สังเกตจอทางซ้ายนะครับ หลาย ๆ ท่าน <coughs> จะมีข้อมูลว่าของเพื่อนเราของคนรู้จักเราใช้ sounder ระบบ สาม ดี sounder ระบบ สาม ดี ขั้นแรกนะครับเนี่ยเครื่องของท่านมีโหมดนี้หรือเปล่า นั่นคือข้อพิสูจน์ว่าท่านคือเครื่อง สาม ดี จริง มันจะขึ้นอยู่ในโหมดให้ท่านเลือกเลยว่า ทรี ดี Sonar นั่นคือ sounder ทรี ดี จริง ๆ นะครับ กดเมนูเพื่อจะเห็นครับปุ๊บ <coughs> มันจะเป็นลักษณะของการสแกน และใช้หัวสัญญาณที่แตกต่าง ผมเลยถามว่าท่านแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าท่านของท่านคือ sounder สาม ดี แล้วมีโหมดนี้หรือไม่ และที่สำคัญมันจะมีกล่องสัญญาณที่ปั๊มคำว่า ทรี ดี เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นคือ sounder ทรี ดี จริงๆนะครับ sounder ทรี ดี ก็จะมีในกลุ่มของ บี เอ็น จี Simrad Lowrance Raymarine นะครับ ก็จะมีกล่องแต่กลับมาต่อ แต่เมื่อเป็น Garmin จะใช้ชื่อว่าระบบ Panoptic LiteScope นะครับ มันเลยข้ามขั้นคำว่า สาม มิติ เพราะ สาม มิติมันคือภาพนิ่ง แต่พอเป็น Panoptic มันจะเป็นการเคลื่อนไหวอ่ะเดี๋ยวค่อยว่าในคลิปต่อไป เพราะผมจะมาคุยเรื่องของ Simrad ก่อนนะครับ sounder นะครับหนึ่งตัวของ Simrad คุยมันจะเริ่มตั้งแต่จอขนาด ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว มีทั้ง จี พี เอส และก็ sounder จี พี เอส เป็น จี พี เอส แผนที่ประมาณการ อย่างที่ท่านเคยเห็นในต้นคลิปดังกล่าวมาแล้วนะครับ เป็นแผนที่แบบละเอียด แต่ถ้าเกิดต้องต้องการละเอียดเพียงแค่ซื้อการ์ดเพิ่มเข้าไป แต่สำหรับงานตกปลาผมถือว่าส่วนตัวนะครับ ผมถือว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากละเอียดเพิ่มก็จ่ายซื้อการ์ดเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะแต่ผมจะคุยเรื่องของ sounder ต่อเนาะเพราะเอกลักษณ์เด่นของ Simrad คือเรื่องของการ sounder ที่แยกรายละเอียดที่ดีนะครับ <coughs> ซาวเดอร์ใช้ชื่อว่าโหมด Echo นะครับ มันก็จะมีการใช้ทั้งเสียงทั้งภาพ แต่ส่วนตัวผมต้องใช้คำว่าส่วนตัวผมนะครับ บางท่านอาจจะชอบคือผมอ่ะชอบอธิบายนะครับ อธิบายทำความเข้าใจชี้นำแนะนำให้ท่านเข้าใจว่าสิ่งที่ท่านเห็นในจอนั้นนะครับปลาเล็กปลาใหญ่มันจะบ่งบอกด้วยลักษณะของเส้น กลุ่มก้อน ลักษณะที่ขึ้นมาบนจอจะแตกต่างกันไป แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใด ผมพลั้งเผลอใช้คำว่าคุณต้องดูสีนะ นี่คือปลาเล็กแบบนี้ ปลาใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยู่ๆวันหนึ่งวันใด เราใช้ยี่ห้อหรือแม้กระทั่งแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันแต่เราเปลี่ยนโหมดสี ซึ่งเรื่องนี้ผมพูดบ่อยมากนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปจำอย่างนั้น เราจะหลงประเด็นที่เอ้าสีเขียวไม่มีแล้ว เป็นสีแดงปลาอะไรปลาเล็กหรือปลาใหญ่ ซึ่งผมเองถึงจะมีประสบการณ์ท่านถามว่าเอ้ยบางนี่เชื้อปลาอะไร ผมก็ยังไม่สามารถตอบท่านได้ เต็มที่ที่ผมสามารถให้ข้อมูล แนะนำชี้นำท่านก็คืออ่าลักษณะนี้คือปลาใหญ่อ่าปลาเล็กขึ้นแบบไหนนะครับ แต่ละความลึกลักษณะของปลาที่ปรากฏอยู่ในจอ รูปร่างลักษณะจะต่างกัน ถึงแม้จะเป็นปลาประเภทเดียวกันประเภทเดียวกันคือ อาจจะเป็นปลาที่เกาะพื้น อาจจะเป็นปลาที่ลอยลอยลอยจากพื้นเหมือนกัน แต่ลักษณะการเห็นต่างกันแน่นอนนะครับ ในโหมดสาธิตนี้มันอยู่ที่น้ำความลึกที่ หก เมตร แสดงว่าลักษณะที่เห็นถึงปลาจะเล็ก แต่มันจะขยายให้เราใหญ่ได้ เพราะความระยะความลึกในการอ่านภาพ แต่เมื่อไปความลึกนะครับ นี่เป็นคือโหมดโฆษณานะครับ แต่เมื่อความลึกเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ลักษณะของการเห็นก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันไป หรือบางท่านก็พยายามเปลี่ยนหัวซาวเดอร์นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนหัวซาวเดอร์ก็อยู่ที่ว่าสเปคเรานะครับ เครื่องออกแบบมาที่กำลังกี่วัตต์ อย่างเช่นชุดของซิมราดนี้นะครับ ดีที่สุดแต่ไม่ใช่ดีสุดๆ ดีที่สุด ผมว่าหัวเดิมมันให้มาเพียงพอแล้ว เพราะนะครับมันมีนะครับ ความถี่ให้เราเลือกใช้นะครับสองความถี่ในเครื่องตัวนี้นะครับ ความถี่ที่ท่านเห็นนะครับปุ๊บเข้าไปมันก็จะมีทั้งความถี่สองร้อยนะครับความถี่แปดสิบสาม chirp สูง chirp กลางนะครับ แสดงว่าในหนึ่งหัวสัญญาณฉันได้แล้วถึงสี่ความถี่ ทีนี้พอเราเปลี่ยนเป็นหัวโลหะ ไม่ว่าหัวโลหะนั้นจะเป็นยี่ห้ออะไรแบบไหนนะครับสำคัญคือออกแบบมาที่อาจจะมีแค่เอาเริ่มต้นเลย ท้องตลาดทั่วไปเป็นหัวทองเหลือมีที่ความถี่สองร้อยนะครับความถี่สองร้อยก็คือในหนึ่งช่องในหนึ่งนาทีมันมีลูกคลื่นสองร้อยลูกนะครับแต่เมื่อมีระบบ chirp นะครับหัวที่เป็นระบบ chirp นะครับคือจากซาวเดอร์ปกติที่ไม่ใช่ระบบ chirp ยิงลงน้ำหนึ่งครั้งมันไปแค่หนึ่งลูกคลื่นยิงไปปั๊บซ้อนกับหนึ่งคลื่นแต่เมื่อใช้มีเมื่อหนึ่งเมื่อใดลงท้ายด้วยคำว่า chirp ยิงลงน้ำหนึ่งครั้งนะครับไปสามลูกคลื่นจะยิงถึงพื้นสะท้อนกลับปุ๊บโค้งกลับมาเป็นตัว วี กลับมา มันละเอียดกว่าอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเราเปลี่ยนหัวนะครับ <coughs> เราเลยวัดดูวัตถุประสงค์ว่าเปลี่ยนหัวแล้วอะไรขึ้นมาบ้าง ยกตัวอย่างพอเปลี่ยนหัวเป็นหัวทองเหลือง <coughs> ที่มีกำลัง เริ่มจากหกร้อยวัตต์เป็นพื้นฐานหกร้อยวัตต์ มันก็ดึงหน้าดินพื้นขึ้นมาได้ แต่เราต้องมีการจ่ายเพิ่มแปลงปลั๊กขึ้นมา แต่ถามว่าหัวเดิมทำได้ไหมทำได้ที่ใกล้เคียงถึงมันไม่แรงเท่าแต่สเปคหัวเดิมมีให้เพียบพร้อมกว่า เพราะให้มาแล้วถึงสี่ความถี่ที่เหลืออยู่ที่เราจะทำเนาะเพราะบางท่านคิดว่าเอาทำไปแล้วมันได้ภาพดีกว่าโดนใจกว่า อันนั้นก็อยู่ที่ความชอบ อะไรก็ได้ทำแล้วเราชอบทำแล้วไม่เสียหายทำทำได้เลยนะครับ แต่ทางผมสำหรับท่านที่ต้องการว่าเออบางเดิมๆได้ไหมได้ แต่พอเป็นรุ่นกำลังสูงๆยกตัวอย่างถ้าตัวนี้เป็นตระกูลของ Go เอ็น เอส เอส เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่มีกำลัง หนึ่งพัน วัตต์เหมาะที่จะเปลี่ยนไหมโอ้โหกำลังเครื่องมันเหลือรอเปลี่ยนหัวใหญ่มันเหมาะสมมัน balance นะครับมัน balance ซึ่งของเดิมที่ให้มาผมถือว่าเพียงพอแล้วในสเปค อย่างเช่นตัวนี้สเกลมันบอกได้ที่อยู่ที่ประมาณนะครับสองร้อยเมตร ซึ่งผมไปลองจริงมาแล้วนะครับออกไปลองมีคลิปถ้าเกิดท่านต้องการดู ความลึกที่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรกับหัวเดิมๆมันไปได้สบาย นะไปได้สบายแต่บอกว่าคำว่าไปได้สบายนี่หมดสาธิตเนาะคำว่าไปได้สบายนั้น มันโชว์นะครับจาก sounder ของท่านที่สามารถแยกรายละเอียดของปลาได้แยกรายละเอียดของ ลักษณะเชื้อได้ มันก็จะกลับกลายนะครับ มาเป็นเพียงแค่ ผมใช้คำนี้เลยเป็นเพียงแค่มิเตอร์วัดน้ำ บอกได้ว่าความลึกที่ท่านอยู่กี่เมตรแต่รายละเอียดในการดึงข้อมูลมันไม่สามารถดึงได้แล้วแต่พออยู่ในน้ำตื้นสังเกตจากโหมดสาธิตนี้นะพอเราหมุนปั๊บมันจะดึงรายละเอียดให้ละเอียดขึ้นมาแต่พอไปลึกกว่านั้นลึกมากๆเกินสเปคเครื่องที่ออกแบบมาดึงยังไงก็ไม่ขึ้นเท่ากับ เรามีจากที่จอไว้ดูปลา sounder ไว้เห็นปลา sounder ไว้ดูหมึกมันเป็นแค่มิเตอร์วัดน้ำเพราะมันไม่สามารถแยกรายละเอียดสิ่งที่เกาะที่พื้นหรือสิ่งที่ลอยที่พื้นทะเลได้เลยมีเพียงแค่โชว์สวยโชว์หรู อันนี้ผมใช้ในมุมของผมไม่เปรียบเทียบกับใครผมเอาข้อมูลหลากหลายเพราะในเรือของผมบางท่านอาจจะเคยเห็นหรือบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะเพิ่งฟังในคลิปนี้ผมมีทุกยี่ห้อ ในเรือทดสอบของผมผมมีทุกหัวซาวเดอร์ ในเรือของผม ผมมีหัวซาวเดอร์ขนาด หนึ่งพัน วัตต์หกหัวหกรหัสเพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องคาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับผมทำอย่างนี้มาเพราะด้วยความชอบเป็นเป็นทุนของตัวเอง ผมเลยพอชอบปั๊บผมก็พยายามไปเสพเสพในสิ่งที่ผมชอบเมื่อได้ข้อมูลมาท่านต้องการอะไรยังไงปั๊บผมก็จะพูดด้วยเหตุและผล ว่าอย่าเปลี่ยนเลยเปลี่ยนไปคุ้มไหมอย่างท่านอยู่น้ำตื้นโอ้บังเห็นบังพูดเรื่องหัวกิโลหนึ่งกิโลผมอยากใส่ด้วย ถ้าท่านเคยเว้นสมัยก่อนมีรถโคตรแรงเลยต้นโคตรจัดเลยแต่บิดได้แค่ในซอยมันก็ได้ไม่สามารถโชว์ศักยภาพ ของ มอเตอร์ไซค์เราหรือของอุปกรณ์ของเราได้เต็มที่แล้วเราไปจ่ายทำไม นะครับแต่ถ้าเกิดจ่ายไปเพื่อโอ้ลำเรามีหัวกิโลนั่นก็อีกกรณีแต่ถ้าพูดถึงเลยให้ความเหมาะสมให้มันสมดุลให้มันเหมาะสมผมสามารถตอบท่านได้เกือบครบเพราะทำไมใช้คำว่าเกือบครบเพราะมันมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้ถึงแม้ผมจะออกเรือหน้างานอย่างที่ท่านเห็นในคลิปจะออกเรือพาเรือพาคนนั้นคนนี้ไปตกปลาออกเรือไปทดสอบเองถึงแม้ผมจะเป็น ผู้ชอบใช้เองออกหาเองขายเองก็ตามผมยังรู้ไม่พอเพราะมันมีการเทคโนโลยีมีการพัฒนาตลอดนะครับ ผมอาศัยมาด้วยความชอบอย่างเดียวซึ่งบางอย่างผมไม่มีความไม่มีความรู้ทั้งหมดแต่ผมก็พยายามหาให้ท่านจนได้เมื่อท่านรับสินค้ากับผม เน้นย้ำตรงนี้และที่สำคัญผมไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทนะครับผมเป็นผู้ค้า อิสระไม่ขึ้นอยู่กับใครผมเลยแนะนำฟาร์มดีนะครับโทษทีครับฟาร์มสามารถในแต่ละยี่ห้อนะครับในแต่ละยี่ห้อแผน ในแต่ละยี่ห้อนะครับแบบไหนอย่างไรเก่งอะไรแบบไหนขึ้นมาเพราะแต่ละยี่ห้อผมมั่นใจหนักหนาเหลือเกิน ว่ามันเก่งเด่นไม่เหมือนกัน ซึ่งเราถ้าเอาเรามาเปรียบเทียบโอ้รุ่นนั้นดีกว่าดีกว่าเปรียบเทียบความลึกวิ่งความเร็วนี้จับภาพได้นะครับมันมีหลายปัจจัยหลายองค์ประกอบเหลือเกินนะครับ ที่มันมาเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบอ่าถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้ผมก็เห็นด้วยนะเอาราคาเลยของราคา หนึ่งพัน บาทอ่าสมมุติสมมุตินะอันนี้ หนึ่งพัน อันนี้ หนึ่งพัน บาทเรามาเทียบกันสิ หนึ่งพัน บาทได้อะไรมาบ้าง หนึ่งพัน บาทชัดแบบไหนบ้าง หนึ่งพัน บาทของสองตัวนี้สมมุตินะครับ หนึ่งพัน บาทของตัวนี้อะไรโดนใจเรามากกว่านะครับมันเลยออกมาหลากหลายยี่ห้อแม้กระทั่งในยี่ห้อเดียวกันในแบรนด์เดียวกันยังออกมาหลากหลายรุ่นหลากหลายประเภทเพราะความชอบคนเรามันต่างกันหน้างานสิ่งที่เราไปเจอก็ต่างกันทั้งสิ้นนะครับผมพยายามให้ข้อมูลให้หลากหลายที่สุดเนาะ มีเรื่องหนึ่งที่มีการตำหนิผมมามาก ผมเป็นคนค่อนข้างติดพูดเร็วผมพยายามมาระยะใหญ่ๆเลยยังทำไม่ได้ต้องขออภัยเนาะและผมไม่สะดวกตอบข้อมูลทาง YouTube นะครับให้โทรมาตามข้อมูลที่ผมแตะไว้เอ๊ะบางคนว่าบางโทรมาแล้วโทรไม่ติดส่วนใหญ่ที่ท่านโทรอาจจะโทรในช่วงเสาร์อาทิตย์ซึ่งผมหยุดงานเนาะต้องการ จี พี เอส Sounder หาปลาหาหมึกหากุ้งหาวัตถุใต้น้ำหูหาผู้ประสบภัยจมน้ำ อื่นๆทักมาคุยโทรมาคุยนะครับผมก็จะมีข้อมูลทุกรุ่นที่ท่านเลือก และผมจะเอาข้อมูลจากหน้างานจากประสบการณ์มาเลือกมาทำ มาชี้นำให้เหมาะกับท่านให้เหมาะกับให้เป็นงานของท่านสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม